วันนี้วันที่31นะคะ31มีนาคม2564นะคะเห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ พระศิวลีนะคะหญ้าเริ่มเขียวแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการขุดดินนะคะ เดี๋ยวจะ เชิญชวนนะคะผู้มีจิตศรัทธาร่วมขุดดินแล้วก็ทำดายหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในวันอาทิตย์นี้ค่ะ ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะที่จะมาร่วมเป็นจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะท่านสามารถนะคะ ท่านสามารถเข้าร่วมได้นะคะ เป็นจุดเล็กๆนะคะจุดหนึ่งที่Happy Lady Channel หรือนี้นะคะ มีความ คิดนะคะ ด้วยสติปัญญาน้อยๆของนี้เองเนี่ยค่ะ ที่จะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ในจุดนี้นะคะค่ะเห็นไหมคะสวยงามนะคะหล่นลงมาด้านหลังพระศิวลีนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะ นี่ค่ะเป็นดอกไม้นะคะที่หล่นลงมาด้านหลังพระศิวลีนะคะ แล้วคิดยังไงคะเนี่ย ต้องการที่จะทำให้พื้นที่สีเขียวเกิดขึ้นมาไหมคะที่ด้านหน้าพระศิวลีแห่งนี้นะคะ ที่วัดแสงทองจันทรารามหรือวัดป่าบ้านคำเตยนะคะ เป็นจุดที่ ผู้คนผ่านไปมานะคะเห็นไหมคะก็จะมีเป็นถนนเส้น2169นะคะผู้คนผ่านไปมานะคะ ถ้าผู้คนผ่านมาอย่างเช่น นี่ Happy Lady Channel ผ่านมานะคะก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาค่ะ ตรงจุดนี้นะคะพอเหลียวเข้ามาปุ๊บเป็นจุดพระศิวลีเริ่มเขียวแล้วค่ะแต่ก่อนก็จะเป็นแห้งๆนะคะเพราะไม่ระบบสปริงเกอร์นะคะแล้ว หลวงปู่ท่านก็ มีกิจนิมนต์เยอะนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษานะคะก็มีจิตนิมนต์เยอะเป็นมากและพิเศษนะคะดังนั้นเราเป็นพุทธศาสนิกชนเราต้องมาช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะให้มีความเจริญก้าวหน้าพัฒนาต่อไปทั้งสภาพกายใจของเรานะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่สวยนะคะจุดนี้นะคะ ท่านใดมีพืชพันธุ์ต่างๆสามารถร่วมบริจาค ได้นะคะเราร่วมปลูกด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะเป็นจุดนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะถ้าเราทำให้วัดวาอารามนะคะมองเข้ามาแล้วร่มรื่นนะคะสบายตานะคะสดชื่นตานะคะ สดชื่นใจไปด้วยนะคะแล้วก็ ผู้คนผ่านมาก็จะได้ มีความเลื่อมใสศรัทธาที่จะเข้ามากราบไหว้บูชาณจุดพระศิวลีขอพรนะคะ ต่างๆนานานะคะบอกก็ได้ทราบกันดีอยู่ว่าพระศิวลีคือ พระเถระที่ ทรงเปี่ยมไปด้วย โชคลาภนะคะ แล้วก็ ไปก็คือ นางกวักใช่ไหมคะนางกวักก็คือได้พรจากพระศรีวลีข้อเดียวเท่านั้นนะคะ กลายเป็นว่าการค้าขายนะคะคนที่มีร้านค้าค้าขายต่างๆก็จะมีบูชานางกวักนะคะหารู้ไหมว่าได้พรจากพระศรีวลีนะคะ กลายเป็นว่านางกวักเป็น เมตตา ค้าขายได้ดีนะคะ นี่นะคะก็คืออธิบายไม่ถูกนะคะแต่ก็คือมั่นใจนะคะศรัทธานะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาร่วมกันนะคะในวันอาทิตย์นี้นะคะที่จะถึงนี้นะคะวันนี้วันที่31นะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัส31พฤหัส1ศุกร์2เสาร์3 4อาทิตย์วันอาทิตย์ที่4เมษายน2564นะคะ4เมษายน2564นะคะท่านใดผ่านไปมานะคะถนนเส้น2169นะคะแวะเวียนมาร่วมเป็นจิตอาสาด้วยกันกับ Happy Lady Channel นะคะจะทำ YouTube ลงช่อง Channel นะคะทำเป็นช่องทำเป็นวิดีโอนะคะในการสร้างความดีสร้างความดีเราต้องสร้างภาพนะคะสร้างภาพออกมาค่ะว่าเราสร้างความดีอะไรบ้างเราต้องแข่งขันกันทำความดีค่ะอย่าแข่งขันกันทำความชั่วเลยนะคะอะไรที่เป็นบุญกุศลก็ทำกันค่ะแล้วก็ไม่เหนือบากกว่าแรงเราเราสามารถปลีกเวลาหรือเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อ ส่วนรวมเพื่อพระพุทธศาสนานะคะเพื่อชาติของเราศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราให้ยืนยงต่อไปให้ยาวนานนะคะเป็นพัฒนาที่ดีนะคะนี่ค่ะเริ่มเขียวนะคะแล้วก็ท่านใดผ่านไปมาก็กราบไหว้บูชาพระศิวลีแล้วก็สามารถกราบไหว้บูชาพระประธานด้านในนะคะหลวงพ่อใหญ่นะคะแล้วก็มีศาลาการปฏิบัติธรรมนะคะก็คือสร้างยังไม่แล้วเสร็จเต็มที่นะคะ ก็มีจุดสร้างจุดพญานาคนะคะพญานาคก็ยังไม่สร้างสำเร็จเท่าไหร่นะคะ พญาเต่าก็เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถร่วม ถวายปัจจัยบ้างตามกำลังศรัทธาและก็ ที่เราไหวกันนะคะ อ่ะทีนี้ก็ Happy Lady ก็จะมา สายยางไม่อยู่นะคะ สายยางหายไปแล้ว ดังนั้นก็ เปิดระบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะเป็นดอกไม้นะคะหล่นลงมาจากต้นนี้นะคะไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรต้นอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามในก็คือเหมาะเจาะมากกับบริเวณพระศิวลีจุดที่สร้างพระศิวลีแห่งนี้นะคะด้านหน้านี้เป็นดอกไม้ค่ะโรยเป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติจัดสรรนะคะ เนี่ยค่ะเปรียบประดุจได้ว่า นะคะ นี่ไงพระศิวลีองค์เดิมนะคะ นี่ใช่ไหมพระศรีนี่พระศิวลีองค์เดิมตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะคะ ใช่ไหมคะเนี่ย พระศิวลีพระธุดงค์เอา พระธุดงค์นะคะ นี่ไงพระศิวลีก็คือสมัยดั้งเดิมนะคะ ที่ตั้งแต่ยาวนานแล้วนะคะ ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะคะ ก็คือจุดนี้เป็นพระศิวลี แล้วก็พอสร้างใหม่ก็คือเป็นปัจจุบันก็คือตรงจุดนี้นะคะ เป็นพระศิวลีนี่ค่ะ แล้วก็มีพระฤาษีนะคะ พระฤาษีชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่โน่นนะคะ ไม่รู้ความหมาย ของพระฤาษีที่ชี้ไปเนี่ย หมายความว่าอะไร นะคะ นี่ค่ะชี้ไปทางโน้น นะคะ อะไรค่ะผู้คนก็ผ่านไปมานะคะนี่ค่ะ2169นะคะ ค่ะท่านใดที่แวะเวียนเข้ามาผ่านไปผ่านมานะคะ ขอ ท่านสามารถร่วมมา กราบพระศิวลีนะคะตรงจุดกราบนี่อาจจะต้องทำเป็นสูงจุดตรงจุดนั้นนะคะ ตรงท่อนะคะตรงวงท่อนะคะ อาจจะทำขึ้นมาหน่อยเพื่อจะได้นั่งกราบไหว้ได้ถนัดนะคะ เพราะว่าไว้ต่ำด้านล่างเกินไปก็ค่อนข้างที่จะกราบลำบากนะคะนี่ค่ะประมาณนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ ดูงบประมาณก่อน นะคะ ก็ท่านสามารถ ร่วมบริจาคนะคะ เกี่ยวกับจุดเล็กๆ จุดนี้ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมบริจาคนะคะ ก็จะเข้าสู่ การสร้างสวนเล็กๆ แห่งนี้ให้ดีขึ้นการพัฒนาขึ้นเพราะว่าจะมีกระถางก็ต้องเดี๋ยวมีงบประมาณนะคะ ปัจจัยต่างๆก็จะมีกระถางบัวตรงจุดนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็จะมีปลาหางนกยูงนะคะ แล้วมีกระจับ นะคะ กระจับ แก้วนะคะก็จะมาปล่อยนะคะก็ปล่อยตรงข้างๆนี้แล้วมีปลาหางนกยูงมานะคะ แล้วก็มีบัวนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ บัวกระจับ ค่ะแหนแดงมาปล่อยไข่ผำนะคะ สวยงามนะคะ ต้องมีความร่มรื่นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะต้อง modify ใหม่นะคะ ต้องแบบว่า เคลียร์ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยไปเพราะว่าบางที Happy Rabbit ก็ช่วงนี้ก็ต้องแบบว่าวิ่งวุ่นหน่อยนะคะ เพราะว่าที่สวนก็ต้องรีบรดน้ำต้อง แบบว่า จัดการเวลานะคะให้ได้นะคะนี่ค่ะ ท่านใดนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่ 4 มีนาคม 2564 นะคะ 4 เดือน 3 2564 นะคะ ท่านสามารถเข้ามา ร่วมเป็นจิตอาสา เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการ ดายหญ้า ถางหญ้าข้างๆนี้เพื่อที่จะ หมักขี้วัวต่อไปในจุดนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ